เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราพยายามไล่ล่าตัวเขาอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตสตาร์ดังจากทางสโมสรห้างขายยาบัตเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและก็เป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ต้นสังกัดของเขาผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นั่นจึงทำให้เจ้าตัวตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเราและถึงขั้นที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันไปแล้วอีกด้วยว่าตัวของทางเวียดนั้นสามารถบรรลุเงื่อนไขข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางลิเวอร์พูลได้หมดแล้วซึ่งมันก็หมายความว่าในตอนนี้มันเหลือเพียงขั้นตอนของการเจรจาค่าตัวและเงื่อนไขการจ่ายเงินของนักเตะกับทางเลเวอร์คูเซ่นให้ลงตัวเท่านั้น ด้านบิลสำนักข่าวจากประเทศเยอรมันก็มีการกล่าวอ้างอีกด้วยว่าการเจรจามีทิศทางที่ค่อนข้างจะออกมาเป็นบวกและก็เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะตกลงกันได้สุดท้ายที่ตัวเลขกึ่งกลางระหว่างความต้องการของพวกเขาที่ตัวเลขหนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์และน่าจะมีการแบ่งจ่ายค่าตัวของเวียตเป็นเวลาห้าปีด้วยกัน แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวของจากทางสื่อของประเทศสเปนอย่างทางอาร์สสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของพวกเขาก็มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่าในตอนนี้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหวังที่จะตัวเป็นตายอยู่ปาดหน้าเค้กคว้าชิ้นประมันไปครองหลังจากมันมีการติดต่อเข้ามาหาทางเลเวอร์คูเซ่นแล้วถึงความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะฉกดีลนี้ไปจากอ้อมอกของทางลิเวอร์พูล เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางเรอัลมาดริดเองก็เพิ่งมีการประกาศแต่งตั้งทางชาบี้ อลองโซขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่ของพวกเขาแทนที่ทางคาร์โล อันเชลอตติที่ย้ายไปคุมทัพเซเรเซาทีมชาติบราซิล นั่นจึงทำให้ตัวของทางอลองโซที่ผ่านการร่วมงานกับทางเวียดมาและรู้จักมักจีกับนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีจึงต้องการได้ตัวของทางนักเตะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในถิ่นซานเตียโกเบนาบิว มันมีความเป็นไปได้สำหรับการเซ็นสัญญากับทางฟลอเรียนเวียตสตาร์ดังจากทางเลเวอร์คูเซ่นนะ อาร์สระบุ พวกเขายังคงเชื่อว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้เรอัลมาดริดยังไม่ได้สูญเสียความหวังของพวกเขาที่จะปาดหน้าทางลิเวอร์พูล แน่นอนว่าในตอนนี้ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกเป็นตัวเต็งแต่ทางเรอัลมาดริดเองพยายามจะเล่นในอีกด้านหนึ่ง พวกเขามีทางชาบิ อลองโซย้ายเข้ามาและพวกเขาก็รู้ดีว่านี่คือโค้ชที่ค่อนข้างจะรู้จักตัวของทางเวียตเป็นอย่างดีในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาและจากความสำเร็จร่วมกันที่ไบเออร์มันก็ทำให้ตัวของทางนักเตะมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมร่วมกันนี่คือจุดที่พวกเขาจะต้องการนำมาใช้ในการเดินหน้าดีลนี้ ไหนๆก็มีการพูดถึงทางเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของพวกเขาอีกเช่นเดียวกันแต่จะมาพัวพันกับอดีตนักเตะเก่าของเราท่านหนึ่งอย่างทางอาบาโรอาเบรัว หลังจากก่อนหน้านี้ทางเรอัลมาดริดก็มีการประกาศแต่งตั้งทางชาบิอารองโซขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชทีมชุดใหญ่ของพวกเขาอย่างเป็นทางการไปแล้วล่าสุดพวกเขาก็มีการประกาศแต่งตั้งทางอาเบรัวขึ้นมาเป็นโค้ชให้กับทีมคาสติยาหรือทีมสำรองของพวกเขาแล้วด้วยเช่นเดียวกัน อันที่จริงก่อนหน้านี้ตัวของทางอาเบรัวเองก็ทำงานให้กับทางเรอัลมาดริดอยู่แล้วแต่อยู่กับทีมเยาวชนของพวกเขาที่ซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งจะนำสโมสรผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ลาลิกาจูเวนิลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกของทีมเยาวชนของทางเรอัลมาดริดนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียว และจากผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ทำให้เขาได้รับการโปรโมทขึ้นมาให้คุมทีมคาสติยาดังกล่าวข้างต้น สำหรับในรายของทางอาเบรัวนั้นเขาก็เป็นอดีตนักเตะเก่าของทีมเราที่ก็เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของทางอารองโซอีกด้วยทำให้พวกเขาทั้งสองคนมีความรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีสมัยที่มีทางราฟาเอลเบนิเตสอดีตเอลบอสสมองเพชรของเราอย่างกลุ่มบังเหียนอยู่ ทั้งนี้ทางอาเบโลได้ลงเล่นกับทีมของเราเป็นช่วงเวลาสั้นๆระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า เรอัลมาดริดขอประกาศว่าอัลบาโร อาเบรัวจะได้ขึ้นมาเป็นโค้ชของทีมคาสติยานับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แถลงการอย่างเป็นทางการของทางเรอัลมาดริดระบุ อาเบรัวเป็นนักเตะระดับตำนานของทางเรอัลมาดริดและวงการฟุตบอลสเปนิชเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของสโมสรแถมยังเป็นนักเตะโฮมโกรนมาก่อนด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียกันบ้าง เพราะในตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวลือหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเขาหลังจากแม้กระทั่งคุณพ่อของเขาเองอย่างทางหลุยส์มาดูเอลดิอาซบิดาบังเกิดเกล้าของเจ้าตัวก็มีการพยายามออกมาปั่นกระแสข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเน้นย้ำถึงความปรารถนาของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขาที่ต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา นั่นก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางโรมาโน่มีการออกมารายงานข่าวก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าทางฝั่งของยอดทีมจากแคว้นคาตาลันเองที่นำโดยทางเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาคนดังของพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือและล็อกเป้าเอาไว้แล้วว่าอยากจะได้ตัวทางดิอาซไปเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งตัวรุกให้กับพวกเขา อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาด้วยเช่นเดียวกันเมื่อตามการรายงานข่าวจากทาง Talksport สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการระบุชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้มันมีหนึ่งในสโมสรจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียที่ได้รับการสนับสนุนจากทางกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของซาอุอยู่ด้วยก็พยายามที่จะเดินหน้าผลักดันแย่งชิงลายเซ็นของทางดิอาซด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือในรายของทางอัลนาเซอร์ที่มันเกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของทางคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ตัวชูโรงของพวกเขาจึงทำให้มีการหมายตัวอยากจะได้ตัวทางดิอาซเข้าไปเป็นตัวตายตัวแทน ทีมจากซาอุดิอาระเบียอย่างทางอัลนาเซอร์ได้มีการติดต่อมาหาทางหลุยส์ดิอาซกองหน้าของทางลิเวอร์พูลและวางตัวเข้าเป็นเป้าหมายการเสริมทัพระดับท็อปในช่วงซัมเมอร์นี้นะ Talk Sport ระบุ ลิเวอร์พูลเองก็ตระหนักดีถึงความสนใจของทางอัลนาเซอร์ในตัวของทางดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียและพวกเขาก็มีความพยายามจะผลักดันการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะในถิ่นแอนฟิลด์ ในตอนนี้การสนใจของทางอัลนาเซอร์ดังกล่าวข้างต้นยังอยู่ในขั้นการเริ่มต้นหลังจากตัวของทางคริสเตียโนโรนัลโดเองเปรยถึงความเป็นไปได้ในการอำลาสโมสรของเขา ปัจจุบันตัวของทางดีอาสมีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และเขาก็ได้รับค่าเหนื่อยน้อยนิดเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าท้ายที่สุดแล้วหากทีมของเรามีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเขาอย่างเหมาะสม มันก็มีโอกาสที่ตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีจะตอบตกลงการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่หากการเจรจาในส่วนนี้ไม่ประสบความสำเร็จ การปล่อยตัวเขาไปให้กับทีมจากตะวันออกกลางแลกกับเงินก้อนมหาศาลก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับสโมสรของเราด้วยเหมือนกัน เรามาลุยกันต่อเลยข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะของทีมเราที่ก็มีกระแสข่าวลือพัวพันถึงเรื่องความสนใจจากสโมสรอื่นอยู่ด้วย นั่นก็คือในรายของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีความพยายามจะโหมกระแสข่าวขึ้นมาจากสื่อในประเทศเยอรมันที่มีการกล่าวอ้างเลยว่าในตอนนี้ทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกำลังอยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองหลังจากพวกเขาต้องผิดหวังในการไล่ล่าลายเซ็นของทางฟลอเรียนเวียร์ตสตาร์ดังจากทางเลเวอร์คูเซ่นที่ดูเหมือนว่าน่าจะมาลงเอยด้วยการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แทน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขาล็อกเป้ามาที่ตัวของทางกักโปดังกล่าวข้างต้นหลังจากนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาและช่วยให้ทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากทางสกายสปอร์ตเยอรมันก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าถึงแม้ว่าทางบาเยิร์นจะมีความสนใจในตัวทางกักโปจริงแต่โอกาสการย้ายทีมของเขาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันมีข้อเสนอมหาศาลจนถึงขั้นที่ทางลิเวอร์พูลของเราไม่อาจจะตอบปฏิเสธได้เข้ามาเท่านั้น แม้ว่ามันจะมีความสนใจจากทางสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นแต่การย้ายทีมของทางโคดี้กักโปในช่วงซัมเมอร์จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อมันมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาหลังจากในตอนนี้มันก็มีการติดต่อสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างมากแพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ทางกักโปเองก็ได้รับแจ้งถึงความสนใจจากทางบาเยิร์นดังกล่าวข้างต้นแม็กซ์เออร์เบิลยังคงมีการติดต่อกับเขาอย่างต่อเนื่องทว่าในตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นในขั้นปัจจุบันบาเยิร์นจะเป็นหนึ่งในสามสโมสรที่เจ้าตัวพิจารณาหากเขาอำลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไป อย่างไรก็ตามทางบาเยิร์นเองก็ยังคงประเมินผลงานของนักเตะในหลายต่อหลายคนโดยสำหรับตัวของทางกักโปนั้นเขาก็ฝากผลงานการทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ เมื่อเปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลเอเชียของเราเป็นอย่างมาก เขาคนนั้นก็คือในรายของทางวัตรุเอนโดห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นของเรานั่นเองเพราะนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแข้งสารพัดประโยชน์แล้วเกมใดก็ตามที่เราเห็นตัวของทางเอนโดก้าวเท้าลงสนามมาก็แทบจะมั่นใจได้เลยว่ามันเป็นการการันตีผลการแข่งขันที่ทีมของเราต้องการและสามารถจะปิดเกมได้เลย เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ได้รับการยืนยันจากตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเลยว่าการตัดสินใจของเขาในหลายต่อหลายครั้งที่ส่งทางเอนโดลงมานั้นก็มักจะทำให้เขาลงมาปิดเกมให้กับทีมของเราได้จนกระทั่งมันกลายมาเป็นมีมและแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็มีการร้องเพลงให้กับเขาถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน แม้กระนั้นจากบทบาทของเขาที่ส่วนใหญ่แล้วมักจะถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองเสียมากกว่าและเจ้าตัวก็เพิ่งจะได้ลงทำการแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ สองร้อยหกสิบ นาทีเท่านั้นจากการลงสนามถึง ยี่สิบ นัดก็แสดงให้เห็นเลยว่าบทบาทส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นการลงเล่นในช่วงท้ายเกมจึงเกิดข่าวลือขึ้นมาถึงอนาคตของเขาว่าเจ้าตัวจะมีการย้ายทีมออกไปหรือไม่อย่างไรกันในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ นั่นจึงทำให้นักข่าวเอาประเด็นดังกล่าวข้างต้นนี้ไปยื่นไมค์จ่อปากของตัวเอนโดเองเลยว่าสุดท้ายแล้วตัวของเขาจะยังคงอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไปหรือไม่อย่างไรกันแต่เจ้าตัวก็มีการตอบกลับอนาคตของเขาออกมาค่อนข้างจะชัดเจนสั้นกระชับแต่ได้ใจความเลยว่าเขาต้องการที่จะอยู่รับใช้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ผมคิดว่าผมจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลต่อไปนะ เอนโดกล่าว หากผมมีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลผมก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป มันจะมีเหตุผลอะไรล่ะที่ผมจะทิ้งโอกาสเหล่านั้นเพื่อย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นจริงไหมล่ะ ผมคงจะไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ จากคำตอบดังกล่าวข้างต้นของทางเอนโดมันก็จะไปตรงกับรายงานข่าวของทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษที่มีการระบุออกมาก่อนหน้านี้เลยว่าทางเอนโดและอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรานั้นมีความคิดเห็นตรงกันว่าพวกเขาต้องการจะร่วมงานกันต่อไปอย่างน้อยๆก็จนกระทั่งตัวของทางเอนโดก่อนที่เขาจะหมดสัญญากับทีมของเรา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้และแผนการในอนาคตต่อไปของทีมเราในฤดูกาลหน้า อย่างที่ได้ทราบกันไปแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วเราก็ผ่านการรับพิธีการมอบถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงขบวนพาเหรดแห่แชมป์ที่ยิ่งใหญ่ไปรอบเมืองลิเวอร์พูลเมื่อวันจันทร์อีกด้วย คำถามที่ตามมาเลยก็คือแล้วทีมของเราได้วางแผนการสำหรับอนาคตไปไว้อย่างไรกันบ้างซึ่งเราก็ได้เห็นการดำเนินการของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราและทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่ก็ดำเนินการอย่างหนักหน่วงในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อพวกเขาต้องการปิดดีลของบรรดาสตาร์ดังทั้งหลายให้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจก็คือการทำงานในตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองสำหรับการวางแผนการในการแข่งขันฤดูกาลหน้าซึ่งสิ่งที่เขาเน้นย้ำและให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษก็คือการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นที่เรียกได้ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมก่อนเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ ล่าสุดทาง Daily Mail สำนักข่าวชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการชี้ชัดถึงกรอบเวลาที่ทีมของเราจะมีการเรียกรวมพลนักเตะกลับมาจากการพักร้อนของพวกเขา บรรดานักเตะของทางลิเวอร์พูลจะถูกเรียกตัวกลับมายังสโมสรในสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงเล่นในฤดูกาลหน้านะ Daily Mail ระบุ พวกเขาจะมีเวลา สี่สิบเอ็ด วันนับจากนี้ไปจนกระทั่งการเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แล้วมันก็มีกำหนดการในเบื้องต้นเอาไว้เป็นวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม ก่อนที่ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตจะมีการเดินทางไปทัวร์ที่ฮ่องกงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมและมีการลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับทาง เอ ซี มิลานก่อนจะเดินทางต่อไปทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่นและลงเล่นอีกหนึ่งนัดกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเคลียร์คัดอีกหนึ่งประเด็นที่มีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดออกมาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องความสนใจของทีมเราในตัวของทางฮูเลียนอัลบาเรสดาวยิงตัวเก่งของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริด หลังจากมันมีสื่อบางกระแสกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าทีมของเราใกล้จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปแล้วด้วยซ้ำแม้ว่าค่าตัวของเขาที่ระบุเอาไว้ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญานั้นจะสูงลิ่วถึงระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือคิดเป็นราวหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านปอนด์จากการที่ตัวของทางนักเตะยังคงมีสัญญาผูกมัดของเขากับทางถิ่นว่านตาเมโทรโปลิตาโนยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสามสิบ ซึ่งหากเราไปดูตัวเลขดังกล่าวข้างต้นแล้วมันก็ค่อนข้างจะสะท้อนในตัวของมันเองอยู่แล้วว่านี่เป็นดีลที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นความจริงได้ยาก แล้วล่าสุดก็มีนักข่าวจากทาง Daily Mirror สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีที่เอาประเด็นดังกล่าวข้างต้นนี้เข้าไปสอบถามกับทางเอนริโกเซเรโซประธานสโมสรของทางแอตเลติโกมาดริดเลยว่ามันมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะขายตัวของทางอัลบาเรสมาให้กับทางลิเวอร์พูลที่กำลังแสดงความสนใจในตัวเขาหรือไม่อย่างไรกันซึ่งทางเอนริโซก็ได้ตอบปฏิเสธกลับมาแบบแข็งขัน ฮูเลียนอัลบาเรสคือนักเตะของทางแอตเลติโกมาดริดนะเซเรโซกล่าว เขามีความสุขอย่างมากที่นี่เขาคือนักเตะของเราและเขาก็จะยังคงเป็นนักเตะของเราต่อไป เขาเป็นคนที่เข้ามายกระดับเกมการเล่นของทางแอตเลติโกมาดริดอย่างแท้จริงแล้วมันจะมีปัญหาอะไรกันล่ะทำไมเราถึงจะอยากปล่อยตัวของเขาออกไปจริงไหม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูอีกหนึ่งดีลที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอย่างยิ่งกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรบอร์นมัธหลังจากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทีมของเราพยายามตามเกี่ยวพาราสีเขาอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา โดยที่ทางบอร์นมัธก็มีการตั้งเงื่อนไขค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งนี่ก็คือจุดที่ทีมของเรากำลังมีการพยายามจะเจรจาต่อรองทั้งเงื่อนไขค่าตัวดังกล่าวและรวมไปถึงเงื่อนไขของการจ่ายเงินค่าตัวของนักเตะอีกด้วย ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันในดีลนี้แล้วอีกเช่นเดียวกันหลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีการระบุออกมาล่วงหน้าแล้วว่าการเจรจาต่อรองเงื่อนไขส่วนตัวของทางสโมสรเรากับตัวของทางนักเตะนั้นใกล้จะลุล่วงและถึงแม้ว่าเขาจะมีการตอบรับทางวาจาไปแล้วแต่ในตอนแรกมันก็เหลือรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆให้เราจะต้องเคลียร์กันให้มีความชัดเจนทว่าล่าสุดทางโรมาโน่ก็มีการออกมาอัปเดตเรื่องนี้อีกครั้งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและเขาก็ชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้เคอร์เคสได้ตอบรับการย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลแล้ว เข้าใจว่ามิลอสเคอร์เคสได้ say yes กับโปรเจกต์ของทางลิเวอร์พูลไปแล้ว มันไม่มีปัญหาในประเด็นเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวโรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา การพูดคุยระหว่างสโมสรยังคงดำเนินไป โดยที่ทางลิเวอร์พูลเองก็ยังง่วนอยู่กับดีลของทางฟลอเรียนเวียร์ตแต่มันยังคงมีการติดต่ออย่างสม่ำเสมอกับทางบอร์นมัธแน่นอนที่สุดเลยว่าดีลอ่อนแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ